เรื่องย่อละคร แค้นรักสลับชะตา ในคืนวันพระจันทร์แดง ได้เกิดอุบัติเหตุรถชนกัน มันทำให้เกิดการสลับร่างของผู้ชายสองคนที่ต่างกันราวฟ้ากับเหวขึ้น เรื่องย่อ อุบัติเหตุรถชนกันในคืนวันพระจันทร์แดง ส่งผลให้เตดรับบทโดยกระทิง นักบินหนุ่มผู้ประสบความสำเร็จกับวัด รับแสดงโดยอเล็กซ์ธีรเดช ดาราหนุ่มดาวรุ่งเกิดสลับร่างกัน เตดและวัดมีช่วงชีวิตที่ต่างกันราวฟ้ากับเหว เตดกำลังประสบความสำเร็จด้านการงาน อีกทั้งกำลังจะแต่งงานกับกุลนิษฐ์ รับบทโดยบัวนลินทิพย์ คุณหมอสาวแสนสวย ส่วนวัดเป็นดาราหนุ่มที่มีแฟนสาวชื่อว่าจินนี่ รับบทโดยน้ำตาล ดาราที่กำลังกอดคอลงเหวไปด้วยกัน ซึ่งว่าที่จริงมันก็เป็นวัฏจักรในวงการบันเทิง แต่ปัญหาก็คือวัดเลือกแก้ปัญหาโดยการเอาตัวเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด กับพวกแก๊งมาเฟีย แม้จินนี่จะห้ามยังไงวัดก็ไม่ฟัง เมื่อวัดฟื้นขึ้น และได้รู้ว่าเขาเข้ามาอยู่ในร่างของลูกชายนักธุรกิจที่ร่ำรวย แถมยังมีแฟนเป็นหมอแสนสวย วัดจึงคิดว่านี่เป็นโชคดี เหมือนที่เขาได้ชีวิตใหม่ และเขาคิดจะอยู่ในร่างนี้ตลอดไป ในขณะที่เตดกลับตรงกันข้าม เขาต้องเรียนรู้ชีวิตใหม่จากจินนี่แฟนสาวของวัด ที่เธอเองก็แปลกใจกับการเปลี่ยนแปลงของแฟนหนุ่มหลังจากที่เขาฟื้นขึ้นมา แต่ยิ่งใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน จินนี่ก็ยิ่งประทับใจกับวัดคนใหม่ ที่กลายเป็นคนที่แสนดี ฉลาด สุขุม และมีระเบียบ ซึ่งตรงสเปคของเธอทุกอย่าง ตรงกันข้ามกับวัดคนเก่าโดยสิ้นเชิง จินนี่จึงหลงรักเตดในร่างของวัดจนแทบโงหัวไม่ขึ้น แม้เขาจะพยายามบอกจินนี่ว่าเขาไม่ใช่วัด แต่อย่างไรก็ตาม จินนี่คิดว่าการที่วัดเปลี่ยนตัวเองเป็นคนที่ดีขึ้นแบบนี้ เป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเธอแล้ว เมื่อยังหาทางกลับเข้าร่างไม่ได้ เตดจึงจำใจต้องเป็นวัดไปก่อน แต่มันก็ไม่ง่ายเลยที่นักบินอย่างเขาจะกลายมาเป็นนักแสดง นั่นก็ทำให้เขาถูกปลดจากงานการแสดงทุกอย่างที่วัดเคยรับไว้ เตดกับจินนี่ต้องเผชิญชีวิตที่แสนลำบาก เงินก็ไม่มีใช้ แถมที่แย่ที่สุดก็คือการต้องรับมือกับด้านมืดของวัด เพราะก่อนที่จะเกิดอุบัติเหตุนั้น วัดได้ขโมยยาเสพติดล็อตใหญ่ และเงินอีก10 ล้านจากเดี่ยว ทำให้นายใหญ่สั่งให้เดี่ยวเอาของคืนจากวัดให้ได้ เรื่องราวดำเนินไป จนกระทั่งจินนี่ได้รู้ความจริงว่าวัดสลับร่างกับเตดจริง จินนี่รู้สึกเห็นใจเตดที่ต้องมาลำบากในร่างของวัด พร้อมๆกับรู้สึกอกหักอย่างแรง เมื่อรู้ว่าเตดไม่ใช่แฟนของเธอ แถมเตดนั้นก็ยังมีแฟนตัวจริง คือกุลนิษฐ์อีกด้วย จินนี่หาทางช่วยเตดให้กลับเข้าร่างตัวเอง โดยพาเตดไปพบกับหมอดู จึงได้รู้ว่าวันที่เกิดอุบัติเหตุคือคืนวันพระจันทร์แดง ซึ่งถ้าเตดต้องการสลับร่าง จะต้องทำให้เกิดอุบัติเหตุอีกครั้งในคืนวันพระจันทร์แดง หากตะวัดไม่อยากกลับไปสลับร่างเดิม เพราะการที่ได้ใกล้ชิดกุลนิดในฐานะแฟนของเตดทำให้เขาเกิดหลงรักกุลนิดขึ้นมา อีกทั้งวัดยังติดใจชีวิตที่หรูหราของเตดเขาจึงไม่ยอมให้ความร่วมมือกับเตดและยังคิดจะฆ่าเตดให้ตายไปกับร่างของเขาอีกด้วย เตดจึงต้องทำทุกอย่างเพื่อเปลี่ยนใจวัดให้ยอมคืนร่างให้กับเขาให้ได้ ท่ามกลางอุปสรรคและอันตรายจากการถูกไล่ล่าของเดี่ยว ที่สุดแล้วเตดจะสามารถเปลี่ยนใจวัดได้หรือไม่ และชีวิตของทั้งคู่จะเป็นอย่างไร ต้องติดตามกันในละคร แค้นรักสลับชะตานะคะ เรื่องนี้แอดมินได้ดูแล้วนะคะ ขอบอกว่าสนุกมากจนเปลี่ยนช่องไม่ได้เลย อยากให้ทุกคนไปดูกันนะคะทางช่อง 3 ทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ เวลา 20:30 น.นะคะ ขอบคุณที่ติดตาม สวัสดีค่ะ